จุ๋ม
ช้ายังวะ
ไดมอนด์หรือเปล่าวะเนี่ย บอแมนมันคือมูนสโตน
ได้เวลาสูดอากาศข้างนอก
เช้านี้ที่หมอชิด อะไรวะ ไม่รู้จักเหรอ จบแล้ว
<laughs>
เกิดไม่ทันดูกันแน่เลย
Yes.
เขามาคู่กับสรยุทธเลยนะเว้ย
<chuckles>
สุดตึงมากเลยนะ
<laughs> อุ้ยข้างบนนั่นมัน น่าอยู่ข้างบนนี่นา นั่นตรงนี้ถ้ำมันเชื่อมกันวะเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอา
อ่าว่าไง หน้าตาคุณและเราเนี่ย
ตายอะไรข้างล่างนั่นปะวะ
อ๋อนี่ไงข้างล่าง ถ้ามันเชื่อมกัน
ไอ้คริสตัลอุ้ยนั่นไงอีนี่ เฉียดเกือบตาย
แล้วที่ศพอนอนเนี่ย
ใช่ <coughs> ผมไม่ได้เปิดโหมดคอมแบทไว้มันยิงทะลุโล่ผมเข้ามาเลยเฮีย <laughs> อาซินซอมบี้ เชี่ยมีเด้งไปด้วยเหรอ
พุ่งไปตี
<laughs> เออติดไฟติดไฟ
โอ้ยแล้วกูติดไฟไอ้เหี้ย
อ้าว <laughs> ผมซอมบี้มันติดไฟแล้วมันก็ไอ้นี่อ่ะ
ลามมาโดนกูแม่งเลย
<laughs> เออ โหขนาดตีให้มันติดตอกแป๊กอยู่มันยังไอ้นี่ได้อีกเหรอ ทุบหน้าผมได้อีกเหรอเนี่ย
โอ้ แม่งยิงธนูใส่กูดอกเดียวเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไปทางอนอนน่าจะใกล้กว่าด้วยว่ะ เสียงเหมือนยานเอเลี่ยนมันมาเจาะเทียบท่าจริงอะนี่
<laughs>
เสียงไอพ่นมันอะ
<laughs> อย่างชอบ
เก็บศพได้ไหมอาซี
จะพยายาม
โอเค3 ที creeper ตายโอเคได้อยู่
Enigma Dice โอเค Enigma Die มันไม่ใช่ไดด้วยไอ้เหี้ย เอาล่ะ นี่มา
ไม่เป็นเฮ้ย
เอ้ย Brave Friend Forever ทำไงอ่ะ
ก็สุ่มกาชาไงอะหนอน
ที่ไหนอ่ะ
ไอ้กาชา
ลาพี่
กาชามันชื่อว่าไอ้ แพนโดล่าไดอะไรสักอย่างอ่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะเจอมหาปลัยหรือไม่ก็สิ่งดีๆแต่พี่ได้มาไงล่ะ
<laughs>
อ๋อแพนโดล่าเนี่ยอ๋อ ไหนดูดิ
อย่าเปิดใกล้บ้านเขาว่างั้น
เพราะอะไรอ่ะ
เออใช่
ก็เพราะว่ามันมีโอกาสจะได้สิ่งที่ดีที่สุดหรือไม่ก็สิ่งที่มหาปลัยยังไงล่ะ
อ๋อ
จริงพี่ผมเจอสิบหาอะไร
เฮ้ย
ผมอยู่บนเกาะมัชรูม
อนอน
โอ้ย
พี่ที่ผมอยู่เกาะมัชรูม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าละค้างค้างโอ้ย
ขอโทษพี่ ผมขอโทษ <laughs>
สวย
ร้อยละ
ผมเกิดไกลเลย มันบัฟผมมาอยู่เกาะมัชรูม
เฮ้ย
เฮ้ยมีปล่องไฟ
เฮ้ยมาอีกตัว
มันเป็นบ้านเหรอ
ว้า
เป็นบ้านจริงด้วย อุ้ยหนัง นิ้วบักเก็ต เฮ้ยเจอบ้านอ่ะ
เอาพี่ต้องถอยก่อน
ผมมาอยู่เกาะมัชรูมแล้ว
อยู่ในมุมเฮี้ยมาก จะขึ้นมาไหมจะขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมขึ้นมาสิ ไม่ขึ้นว่ะ ถอยออกมาก่อน Enigmatic Die อันนี้เหรอ
ใช่นั่นแหละ
แย่แล้วไปเกิดที่ไหนเนี่ย
ไปอีกอันเลย ได้อะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
Angel Blessing ใส่สล็อต
โอ้
Spell Stone
Heart of Creation
Accelerate you into the direction of sight
ผมเข้าใจแล้วทำไมเขาบอ กว่าเป็นภาคที่เสิร์ฟสมบูรณ์
Current key by กด U
มันมีซีเซเพนด้วยพี่ ผมเกลียดซีเซเพน
ผมได้ Heart of Creation แล้วมัน
แม่งทำไมระยะพุ่งมันสั้นจังวะ
ใช้ยังไงหรือว่าเป็นแค่ของคราฟเฉย
โอ้ยพระเจ้า โอเคขออยู่บ้านก่อนนะ
คือตอนนี้พวกมึงแข็งแกร่งพอจะออกมาเดินข้างนอกกันได้แล้วเหรอเฮ้ยมีม้าด้วยว่ะเฮ้ยอะไรเกาะอะไรอะ Netherite เหรอ
อุ้ยตัวอะไรวะน่ะ
อะไร
เกาะอะไรอะ
เกาะโจร
เหี้ย
เกาะโจร
อุ้ยมาสวดมนต์ด้วย
พี่ได้ม้าโดดโอ้โห speed เร็ว speed ตันโดด5ทำได้ไงวะ
ๆ
กล่องกาชะยังไงล่ะ
<laughs> ของกูได้ Heart of Creation เนี่ย
ไหนอะกล่องกาชาไหนอะ
มันชื่อว่าไดอะไรไม่รู้แล้วกูก็ได้ ไอแหวนดอทมาด้วยดอทได้สั้น
อุ้ยตัวอะไรวะ น่ากลัวมาก
ๆเฮ้ยอะไรเกาะหัวมึงไงซับ อ๋อเป็นไอ้เชี่ยนั่นเฉยๆเป็นหงอน หงอนชุดเกาะ
เป็นผู้
โอ้ยตัวอะไรวะ
แล้วโดนใส่เกาะอะไรวะน่ะ
เนี่ยมัน
ก็ก่อเดิมนี่แหละ
บทสวดด้วย MC ทำไมข้างนอกมา
อ๋อเนี่ยนะ Enigma Dice เนี่ยนะ
ใช่ ระวังให้ดีล่ะ
อ่า
ระวังจะเปิดออกมาปั๊บเป็นบอสตัวที่โหดที่สุดในเกมออกมาก็
แล้วถ้าฆ่ามันแล้วเราก็จะจบซีรีส์นนจบคลิป จบ
<laughs> ไอสัตว์อย่าทำแบบนั้นนะ
Enigma Dice ออกมา Here is a gift Heart of Golem
เฮ้ยเหมือนเจ้าของดีปะน่ะ
ใช้เพจเหมือนกัน
ต้องใช้ มีใหญ่มีใหญ่มี โอ้อยาก
แล้วแกไม่มีความสามารถในด้านเวทมนต์ไม่มีพลังเวทเท่ากับจอมมาร9ตัว แกจะเอาอะไรไปเอาชีวิตรอดที่สุดขอบโลกวะ
นั่นกลับมาวิวตัน ฉันจะกลับมาแก้แค้น ผู้ที่บูเหมือนฉัน He is a main character
มาดิ มาดิไอ้เหี้ย
<laughs> แต่ตึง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 
สร้างบ้านแล้วว่ะ
โอ้โหเชี่ย โอ้โหกูตัดต้นไม้ต้นเดียวกูได้มา 3-4 สแต็กเลยเหรอ
ไอ้นนท์
What the ขนาดนั้นเลยเหรอ
มาดู location สร้างบ้านเปล่า
ต้นเดียว กูเลิกเหรอได้นะ แต่
เดี๋ยวอ่อนก่อน
ใครคนสร้าง <laughs>
เอาที่ปักหัวนอนอะรอบนี้กูสร้างแบบที่ปักหัวนอนพอกูไม่สร้างอะไรเยอะละ
แต่ว่าครั้งที่แล้วก็สวยดีนะ
ก่อน
เออ กูโดนลักพาตัวอ้าว เอ้ย
กูโดนเป็ดไล่ตีไอ้เหี้ย
เอาเรื่องของแกมาซะ
ตีหมาให้กูหน่อย
อืม เออ
หมา เออ
กูไม่เห็นหมา
ตัวเหี้ยอะไรกำลังวิ่งมาไม่รู้แต่กูไปก่อนละ
เฮ้ย
นี่ไง this here is best location from build my base
<laughs> โลพอไหม <laughs> เหี้ยแล้วรอบๆก็เป็นไอ้นี่โอ้โหเชี่ยไอ้ใบไม้นี่มันอย่างเยอะเลยอะ ดูโลกตายไงไม่รู้ฮะ
อันนี้ไปหาบ้านกันเนาะ
อ่า location สร้างบ้าน
เดี๋ยวหันหน้าออกไปทาง ภูเขาสูงชันนี่ เป็นอะไรอะ พายใส่ก็
เฮ้ยอันนี้ฟอนเทรส
เอ้ยมีไอ้หอ มีหออะไรนะ
โอ้ย
โคตรแหลกเลยว่ะไอ้เหี้ย
เอทัสแฟลก
ไดมอนเชนไลล่ะกันเฮ้ยดีวายซุป What the fuck
เอาไปทำ crimson flag และ crimson flag เอาไปทำ ควยอะไร
โอ้ไม่ใช่กระเป๋าแต่มันเป็นเนื้อ อ้าวมันคือกระเป๋าจริงด้วยนี่หว่า แต่เป็นสกิน
ทำไมกระเป๋าแบบ
กระเป๋าวัว
กินได้หรือเปล่า
เป็นกระเป๋าวัว <laughs>
แค่ skin เหรอ
เออ
อุ้ย diamond เหรอ
เอ้า พังอย่างไวเลย
เฮ้ยมีส้มด้วย ส้มอ้า
โอ้ยเชี่ยแม่งโคตรบัง เท่อย่างเดียวนะแต่บังจอชิบหายเลย แบ็คแพ็ค บี
diamond diamond ดีวายสตู โครงกระดูกเก็บไว้เอาไว้ครับ งั้นไปข้างล่างก็ได้
โอ้ย
จัดการมันซะอานอน
โอ๊ยโอ๊ย ตายดิ
โอ้ยเฮียมันก็พุ่งไกลเกิน ไปเดี๋ยวเดินรูดกล่องพวกมึง ไอ้เคิร์สโซ ไม่มีอะไรเลย เชี่ยพอเป็นในที่อย่างนี้แล้วแม่ง ไอ้ตรงดันข้างบนที่เป็นแมงมุมแล้วแม่ง มีพวกแมงมุมตัวน้อยๆเป็นเอฟเฟกต์ด้วย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
โอ้ยทำไมตีกูอะ ทำไมมองเห็น แกต้องมองไม่เห็นฉันสิ
เฮ้ยเอา เอากูแตกเลย ไอ้เชี่ยมันเป็นความสามารถเอ็กซ์กิวดาบของไอ้ที่เป็นให้กูมาไอ้เชี่ย โคตรที่อะไรมันลอยขึ้นไปข้างบน
พวกมึงต้องมองไม่เห็นกูสิ ใช่แบบนี้แบบนี้พวกมึงต้องมองไม่เห็นกูอ้อ
<laughs>
<laughs>
เอาตัวไปแนบมันไปหน่อย
เป็นนั่นบอกฉันได้กลิ่นความกลัว ที่ออกมาจากลมหายใจของแก
เลยเขาอาซี่แล้วต้องเก็บของโอ้ยตัวอะไรอ่ะอย่านะ กูวิ่งมาถึงครึ่งทางแล้ว เฮ้ยศัตรูโอ้ย skeleton โดดกระโดดกระโดดกระโดดหญิงเลย จะทำอะไรกูนะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เม็ดหมาป่าก็จะมาฆ่ากู
ใครๆก็อยากสัมผัสอยากจับอยากทัชมือเราทั้งนั้นเลยอนอน
ใช่แล้วพี่
ขนาดพี่ปลอมตัวมามันยังสัมผัสได้
อืม กินแฟนเขา
ไม่ไหวแล้วอ่ะโต๊ะครับปืนมันครับไงวะ
โอ้โห โอ้ยโอ้ยไอ้ซาบเออ
ไม่ต้องเรียกกู <laughs> ไม่ต้องเรียกกู
ไอ้ซาบอยู่ไหนวะ กูก็ไปกู้ศพกู
ไอ้ซับอยู่ด้านบนมันขึ้นเลยศพพี่ไปแล้วด้วย
กูน่าจะตัดชั้นที่ชั้น 3อ่ะ
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
แต่ เห็นแล้วล่ะ
Enderman เป็นล้านเลย
แก อะไรล่ะก็ไดมอนด์ลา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  การรูทของนี่มันช่าง ฟินดีจริง
ว้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย Enderman เป็นล้านเลยข้างล่าง แล้ว Enderman โหมดไอ้โหมดเชี่ยนี่มันโคตรดุเลยสัตว์ ไม่ทันมองแม่งเลยอะ
Enderman Kung Fu Fighting ตึ๊ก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  Kung Fu Fighting
มึงไม่ต้องมองหน้ากูเดี๋ยวกูวิ่งไปหามึงเอง <laughs> สภาพแบบนั้นอะไอ้เหี้ยโคตรดุ
Kung Fu Fighting ตึ๊ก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 
ไม่ขนาดเดินก้มหน้าก้มตามาแล้วอะไม่ยังแบบ มึงก้มหน้าเหรอมึงไม่ทักทายเหรอ
มึงไม่ทักทายเหรอ
มึงจำปิดเกมได้น้อง <laughs>
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย
กูอะรุ่นพี่
Kung Fu Fighting
กูอะรุ่นพี่มึงอะรุ่นน้อง
อืมอืมอืมกูกระโดดฟันโดนกูโคตรโหดกระโดดฟันเข้าไปได้เหี้ยเหี้ย อ้าวเฮ้ย แรมแนนลูนแมป
โอ้ กูได้เสียงหมา โอ้ยกังฟูไฟตีเอ้ยกูเหลือนิดเดียวจะถึงแล้ว
Kung Fu Fighting
โอเคกูแตกแล้ว
Kung Fu Fighting
ไอ้น้องเฮียเรามากี้หน่อย
รอแป๊บน้องใกล้หมดหอคอยแล้ว กูขึ้นไปชั้นบนสุดเลยเจอ iron battle golem ปะเนี่ยไม่มีเฮ้ยแต่เป็นอะไรอะ waystone
จะตุยกูไม่ได้จะตุยกู
Waystone กับ block of gold เอากูรวย
มาดิมาดิ สองตัวพ่อสองตัวพ่อเฮ้ยอย่าลุมดิ พ่อมึงอะโอ้โหพ่อมึงอะ1 2 3 4 5ตัว6ตัวโอ้โห กูไม่มีอาวุธ
Kung Fu Fighting
กูไม่ยุติธรรมเลยอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Kung Fu Fighting มีความสุขจังหวะไอ้ดัน
เออฮือ
เฮ้ย อาซิตาย อาซิเกิดแถวนี้แน่อาซิช่วยด้วย
ไม่เป็นไร
เลยกำลัง แหวนกูก็นั่งทำมุดต่อของกูต่อ ทำของรอเลย
มาดิมาดิ
เออ
เหี้ย
แนวของเราอะ
โอ้โหพ่อมึงอะ อาซิโชคดีนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเดินขึ้นไปข้างบนยังไม่ได้เลยสัตว์ตอนเนี้ย
Kung Fu Fighting
ไอ้เหี้ย <laughs>
เหมือนหนวดผ้า
ไปตบไอ้เหี้ยโดนอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ย
Not today,
ไปอะ นอน
thank you. Oh no!
อ่า
ปล่อยคอกูไอ้สัตว์
It is a Kung Fu Fighting
กูเต็มไหวกูเติมไว้กูเติมไว้ ว้าวไอ้ซี่
ว้า
กังฟูไฟเอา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  เอาจะ fighting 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 ไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
ฟอสไฟ
อ้อ
เอ้ยเกิดมาแล้วแม็กเลือดน้อยลงด้วยต้องรอก่อน
ตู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 กังฟูไฟติ้งไหนใครเป็นเฮียอะไร เฮ้ย กังฟูไฟติ้งเหรอ
เออเออ
ต่อให้สอง ไม่ถือว่าหลุม
โอ้ยเฮียแล้วแม่งระเบิดทางขึ้นไปด้วย
ใช่แล้ว
ลงทันอันเดต
โอ้ย พ่อมึงอะพ่อมึงอะตัวเหี้ยอะไรน่ะ เฮ้ยอย่านะเออ เฮ้ยอะไรน่ะ โอ้ย
โอ้ย
เออ เหลือ3ดวงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เออต้องมาเก็บอันนี้ด้วย
กังฟู ไฟติ้งตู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 
อ๋อต้องเก็บไอ้นี่
แต่ต้องเก็บไอ้เม็ดเม็ดข้างหน้าศพ
<laughs> อ๋อก็ว่าอยู่มันคืออะไร
ด้วย
โอ้ย
อืม อืมอย่าระเบิดกูดาบกูหยุดระเบิดได้ดาบกูตัดสายชนวนหมดอ่ะไอ้เหี้ย อืมอืมอืมอื
อ้อ
ม
<laughs> โอเคตายละ
This is the Kung Fu Fighting
อยู่ร้องเพลงนี้
เช้าแล้วเด็กๆ
ช่วยกูก่อน <laughs>
<laughs> กังฟูไฟติ้งตึ๊ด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 กังฟู
มีม้ากูนี่หว่า
ติ้ง yeah
ผมตอนท้ายไปได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้มดิอุ้มไอ้นนท์ดิอุ้มไอ้นนท์แล้วก็ให้นนท์เดินมาอืมอืม
เฮ้ย ที่ผ่านแล้วพี่ไม่ได้อุ้มแล้วนอนมันมาแล้ว
เฮ้ยสีอะไรอ่ะโอ้กูแตกแล้วเนี่ยกูแตกแล้วเออแต่ว่ามันเอาอาซี่ไม่เป็นไร
มันมาแล้ว
มันต้องอาซี่แบบไม่หยุดหย่อน
มันมาแล้ว
กังฟูไฟติ้งติ้งติ้งเหี้ยเกาะ
มันมาแล้วอัน มันมาแล้ว
แตก
อาซี่ต้องไปหาเงินให้ซับก่อนให้ซับโดน
มันมาแล้ว
โอ้ย
ต่อให้ซับรับต่อให้
มันมาแล้ว
จะ เกาะจะแตก
ไอ้ซับมันไม่รับต่อหรอกมันจะซัดพี่ มันจะซัดพี่จนกว่า
<laughs>
มันจะถึงเวลานั้น โฮมันจะฮ่ากูมาแล้ว
ให้ซับช่วยซับช่วย
วิ่ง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 
ซับช่วยมาดิช่วยอาซี่ดิเอากูแตกโอ้โหกูตกสูงแค่นี้กูแตกไอ้เหี้ย
ฟู ไฟ
โคตรโง่เลยเหี้ย
ติ้ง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 ไอ้เหี้ยสตันเหรอกันสตันเหรอ
ไอ้เหี้ยกูตายแบบโคตรโง่เลยสูงประมาณ2-3บล็อกเองไอ้เหี้ย
เอาเอา เอากูติดอะไรเนี่ยเอา
โอ้โห กูตกแค่นี้3ลดไป3เลยเหรอ โอ้เสียงหมาไอโบอย่านะไอโบโบให้กูไปเถอะปล่อยกูไปไอโบอย่ายุ่งกับกู
Oh welcome welcome.
It's so fucking shit bro.
Nah, it's good bro.
What the hell?
Good to me, not you. <laughs> ฮ่าฮ่า
It suck. เฮ้ย
ซิกมาดัก
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย ในที่สุด โซเฟม
มีอะไรไหมจ๊ะ มีโทแมโต มีหีบไหม มีถ่านอยู่30อัน
เฮ้ยเฮียโอ้หลุม โอเค
ไม่มีอะไรเลยอ่ะแต่บ้านแค่นี้ Call attention someone or something อ่าฮะ
โอ้เมือง
คือเฮียอะไรวะ
มันกำลังจะมืดแล้วผมแนะนำให้เรา นอนกันอยู่ที่นี่ก่อนนะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย โคตรแรงเลย
ไม่เอา
Backpack
เชี่ยโคตรแรง
คืออะไร
แล้วก็มีเอ็ก
ฮะ
กูเข้าประตูนั้นมันบอกไม่ให้กูเข้าแล้วมันก็แบบ ไอ้พวกโจรแล้วก็ฆ่ากูทิ้งไงเฮีย
อ่ะ
โดนพาฆ่าไอ้เฮียมันไม่ได้พูดงั้นหรอกแต่ว่าแบบกูเปิดประตูไม่ติดอ่ะมันเปิดประตูไม่ได้กูอะไรวะ
ใช่เหรอ
ก็หันไปมองข้างหลัง
อ๋อ อันซี่ไอ้เหี้ยเรากำลังปล้นถ้า NPC เห็นมันกระทืบเรา
แล้วพระมันก็ฆ่ากูไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
แต่มันฆ่าไอ้หนอนไปแล้ว
ถ้า
ทำไง
ที่มันเปิดยากอะมันไม่ได้บั๊กแต่ว่าถ้า NPC เห็นนี่มันจะกระทืบเราไอ้เหี้ย
คือแบบประตูเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ก็หันไปมองข้างหลัง แกกแกกแกก
ฮะไม่แดกกูหรอกกูอ่ะจอมโจร <laughs> กูคือจอมโจร
เก็บของให้กูโดย
ไม่มีวันจับกูได้หรอก
มันไกลมากเลยไอ้เฮีย
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงตางตรงไหนอ่ะ เจอแล้วศพมึงอ่ะ
นี่หมา
<laughs> อย่างรั่วเลยไอ้เขี้ยวเฮ้ยกูเจอมึงแล้วก็ฆ่าทิ้งเลย ไอ้พวกโจร
มึงใช่ไหมคือ มึงใช่ไหมคือโจรที่ปล้นบ้านชาวบ้าน ปะปะปะผมเปล่านะครับ
ผมแค่เพิ่งเปิดประตูเข้ามาผมจะไปดูเฉยๆผมจะไปนอนด้วยซ้ำ ตัวยังเปิดไม่ได้เลย
โอ้โหเฮียแล้วกูจะเก็บของให้มึงไงวะ
โอ้ yes
แม่งเต็ม
เก็บเฉพาะกระเป๋ากับอันนี้ไอ้พวกอ c เซสซอรี่ก็พอแล้ว ที่ขุดที่เกิดอะไรไม่ต้องก็ได้
ไม่มัน ถ้ากู transfer มามันจะ transfer มาหมดเว้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูเก็บของมึงไว้ในกล่องที่หมู่บ้านแล้วมึงเดินมาเอาแล้วกันนะ ทำลายทำลายทำลายหัวใจเธอ โดนโดน NPC ยิงหัวคมๆแล้วก็กู้ของไม่ได้เลยว่ะไอ้เหี้ย